ช่วงนี้สนับสนุนโดย Acer Iconia Tab W500
Honda Scoopy i ใหม่ Fun Unlimited ออกลายซ่า กลับเข้ามาสู่ช่วง Click Showcase นะคะ ช่วงนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าโบวี่ก็จะมีสาระสนุกๆ เกี่ยวกับ IT และก็ technology มาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ปัจจุบันนะคะเรื่องพลังงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักปัญหาหนึ่งของโลกเราเลยแหละค่ะ เพราะว่ามนุษย์เรานะคะก็มีความต้องการใช้พลังงานที่ไม่สิ้นสุดใช่ไหมคะ แต่ว่าแหล่งพลังงานเนี่ยก็เริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีการคิดค้น technology พลังงานทดแทนขึ้นมาค่ะ ซึ่งพลังงานทดแทนนี้นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ใช้ได้อย่างไม่มีวันสิ้นสุดเลยล่ะค่ะ อย่างพลังงานแสงอาทิตย์ที่จัดเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นแหล่งพลังงานจำนวนมหาศาลของโลก สะอาดและไร้มลพิษ ซึ่งเซลล์แสงอาทิตย์ถูกนำมาใช้ผลิตไฟฟ้า เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเซลล์แสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรงเลยค่ะ พลังงานที่ใช้ได้ไม่มีวันหมดอย่างพลังงานลม ที่ในปัจจุบันนี้ได้รับความสนใจนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวาง เป็นพลังงานธรรมชาติที่เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ 2 ที่กังหันลมก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่สามารถนำพลังงานลมมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ทั้งในการผลิตกระแสไฟฟ้าและการสูบน้ำซึ่งภูมิอากาศในแต่ละที่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับศักยภาพของพลังงานลมที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ พลังงานธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งอย่างพลังงานน้ำเป็นการสร้างกำลังโดยการอาศัยพลังงานของการเคลื่อนที่ของน้ำค่ะ ซึ่งจะถูกนำไปใช้ผลิตไฟฟ้าอีกเช่นเดียวกัน และยังสามารถนำไปใช้ในด้านอุตสาหกรรมบางประเภทได้อีกด้วยค่ะ การนำเอาพลังงานน้ำมาใช้ประโยชน์ทำได้โดยให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ พลังงานศักย์ของน้ำจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนก็คือกังหันน้ำนั่นเองค่ะ และนอกจากพลังงานหมุนเวียนจากธรรมชาติที่กล่าวมาแล้ว ยังมีพลังงานทดแทนอีกหลายประเภท ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ อย่างเช่น พลังงานขยะ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพสูง สามารถที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้าได้จากการเผาค่ะ technology กับธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ถูกทางนะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเลยแหละค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ ยิ่ง technology ก้าวล้ำไปมากเท่าไหร่นะคะ มันก็ยิ่งเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ถึงแม้ว่า technology จะช่วยในการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ช่วยในการประหยัดพลังงานแล้วเนี่ยบางครั้งนะคะ technology เนี่ยก็เป็นตัวที่เพิ่มมลภาวะให้กับโลก โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวเลยเหมือนกันค่ะ เพราะด้วยความหลากหลายของ technology ที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะทำให้การบริโภคสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นั่นเองค่ะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-waste ถือเป็นขยะที่ประกอบด้วย เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เสีย หรือไม่มีใครต้องการแล้ว ซึ่งเจ้าขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ นับว่าเป็นเรื่องที่ต้องกังวลมากทีเดียวค่ะ เนื่องจากชิ้นส่วนหลายชิ้นในอุปกรณ์เหล่านี้ ประกอบด้วยสารพิษมากมาย อาทิ สารปรอท ตะกั่ว และสารทนไฟในกระบวนการผลิต ที่สำคัญเลยคือเจ้าขยะพวกนี้ไม่สามารถย่อยสลายเองตามธรรมชาติได้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าอาจจะก่อให้เกิดการปนเปื้อนของสารพิษในสิ่งแวดล้อม ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราอีกด้วยค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าแล้วเราจะมีวิธีจัดการกับเจ้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ยังไงนะคะถ้าอยากรู้นะคะก็ตามโบวี่มาเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการรณรงค์เพื่อลดปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะโดยจะเริ่มตั้งแต่การจัดการกับขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่ด้วยกัน 2 วิธี นั่นก็คือการใช้ซ้ำหรือ reuse และการนำกลับมาใช้ใหม่หรือ recycle นั่นเอง จะเป็นอย่างไรและแตกต่างกันอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ การใช้ซ้ำหรือ reuse เป็นการนำเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้แล้ว และที่ไม่ต้องการใช้อีกกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งค่ะ โดยอาจจะนำมาซ่อมแซมหรือนำไปบริจาคให้กับผู้ที่ขาดแคลนนั่นเอง ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย อีกวิธีคือ การนำกลับมาใช้ใหม่หรือ recycle ซึ่งเป็นการนำส่วนที่ยังเป็นประโยชน์ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นๆ โดยการแยกส่วนประกอบและวัตถุที่มีค่าภายในออกมา เช่น โลหะมีค่า เงิน ทองคำขาว และทองแดง ซึ่งสามารถนำไปรีไซเคิลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น หรือผลิตอุปกรณ์อย่างอื่นได้อีกนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ การสร้างจิตสำนึกที่ดีในการใช้งาน technology นะคะ ก็ยังมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ ทั้งในส่วนของผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคนะคะ อย่างเช่นการไม่เปลี่ยนมือถือตาม fashion หรือว่าตามเพื่อนนะคะ หรือว่าผู้ผลิตเนี่ยก็ไม่ควรที่จะผลิตสินค้า IT ที่ต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ เพราะว่าใช้ไปสักพักนะคะ ก็จะพังแล้วก็จะกลายมาเป็นขยะ IT ที่อาจจะล้นโลกได้ค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คงจะทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า technology เนี่ยไม่ได้ให้แค่ประโยชน์กับเราเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไม่ถูกวิธีหรือว่าปล่อยให้มันมามีอิทธิพลกับเรามากจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบในแง่ร้ายย้อนกลับมาหาเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ควรจะต้องใช้ technology ให้ถูกทาง พอเหมาะพอประมาณไม่ทำร้ายตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ ช่วงหน้าค่ะ click ฟันคุยมันๆกับดารานักร้องนักแสดงนะคะ วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนะคะ ห้ามพลาดค่ะ Techno Society
She's like a samba that sways so cool and sways so gently.
สวัสดีค่ะ มาอยู่ด้วยกันกับโมโมนิก้ามันเลอร์ในช่วง Techno Society ค่ะ วันว่างๆแบบนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยโมก็มีโปรแกรมจะออกไปดูหนังสามมิติกับเพื่อนค่ะ แต่ว่าอยู่ๆเพื่อนโมก็เกิดเบี้ยวเสียงั้นโมก็เลยต้องหาหนังสามมิติมาดูเองที่บ้านค่ะ แต่ถึงแม้ว่าโมจะไม่ได้ออกไปดูหนังสามมิติที่โรงภาพยนตร์นะคะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดค่ะ เพราะ technology ที่ก้าวล้ำไปข้างหน้าทำให้โมเนี่ยสามารถดูหนังสามมิติได้ที่บ้านแล้วค่ะ ผ่านเจ้าจอ LCD monitor กับแว่นตาแบบ 3D แบบนี้ค่ะ
ยิ่งตอนนี้มีหนังสามมิติที่ออกมาเป็น DVD เยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะดูเรื่องไหนแนวไหนก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสในการดูหนังมากยิ่งขึ้น ด้วยภาพที่เสมือนจริง คล้ายๆว่าตัวละครเนี่ยหลุดออกมาจากหน้าจอ TV เลยล่ะค่ะ ด้วยลำโพงที่ติดตั้งในตัวทั้งสองข้าง ที่มาพร้อมกับระบบเสียงแบบเต็มรูปแบบ ยิ่งทำให้คุณเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นค่ะ
และนอกจากจะสามารถดูหนังแบบ 3 มิติได้ที่บ้านแล้วนะคะ ยังสามารถที่จะเล่นเกมแบบ 3D อีกด้วยล่ะค่ะ โดยการเล่นนะคะก็จะเล่นผ่านคอนโซลแบบ 3 มิติ และนอกจากนั้นนะคะ หน้าจอแบบ wide screen เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมให้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
เจ้าหน้าจอ Acer LCD Monitor นี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องเล่น Blu-ray 3 มิติ คอมพิวเตอร์ PC 3 มิติได้ค่ะ ไม่ว่าจะดูภาพถ่าย 3 มิติ รวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆ หรือต่อกล้องแบบ 3 มิติผ่านพอร์ต HDMI เวอร์ชัน 1.4A เพราะมีช่องเชื่อมต่อสัญญาณ HDMI ให้เลือกถึง 2 พอร์ตค่ะ รวมไปถึง technology LED Blacklight ที่ช่วยประหยัดพลังงานสูงสุดถึง 68% อีกด้วยค่ะ
technology หน้าจอสมัยนี้เขาก้าวล้ำไปไกลจนเราแทบจะตามไม่ทันเลยนะคะ แต่วันนี้หมดเวลาของโมอีกแล้วค่ะโมต้องขอตัวไปดูหนังต่อก่อนนะคะ
Each day as she walks to the sea, she looks straight ahead, not at he.